ที่อุทยานนาควัตรบ้านหนองบ่อ ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ร้อยตรีสรมงคล มงคลสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยอาจารย์เติ้ลตะวันนาควัตรร่วมจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทง โดยมีนางธนพร พูนเพิ่ม ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานี พร้อมประชาชนที่สนใจเข้าร่วมงาน ซึ่งมาในชุดไทยและชุดไทยอีสาน สร้างบรรยากาศอันสวยงาม โดยมีการไหว้บวงสรวงขอพรพญานาค และจุดธูปมงคล ก่อนเริ่มงานด้วยการโชว์ฟ้อนกลองตุ้มจากเด็กๆในชุมชนบ้านหนองบ่อร่วมต้อนรับ จากนั้นร้อยตรีสรมงคล มงคลสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้ร่วมฟ้อนรำวงวันลอยกระทง กับผู้มาร่วมงานอย่างสนุกสนาน ก่อนนำกระทงไปลอยลงในสระน้ำ เก้านาคาจักรพรรดิบูชาพระแม่คงคา ขอพรองค์พญานาค แล้วมาร่วมดูธูปมงคลที่จุดไว้ ปรากฏว่าได้เลข 054 ไปลุ้นโชคในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ด้วย สำหรับอุทยานนาควัตรอุบลราชธานีดำเนินการสร้างโดยอาจารย์เติ้ลตะวัน เพื่อเป็นที่ประทับแห่งองค์นาคราช ตั้งบนเนื้อที่ 2 ไร่ประกอบไปด้วยลานเรืองแสง ที่ได้แนวคิดและแรงบันดาลใจมาจากลานกัลปพฤกษ์เรืองแสง วัดสิรินธรวราราม หรือวัดภูพร้าว ซึ่งเบื้องหน้าเป็นเทวรูปเจ้าปู่ศรีสุทโธนาคราช ถัดไปรัตนจักรคูหา ชื่อว่าถ้ำแก้วจักรพรรดิซึ่งประดิษฐานพระพุทธปฏิมาองค์สำคัญ คือสมเด็จพระมหาสุวรรณจักรพรรดิปางเปิดโลก ขนาดความสูง 4 เมตร หุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ เป็นพระประธานในอุทยานนาควัตร ทั้งนี้อุทยานนาควัตรอุบลราชธานีเปิดให้ประชาชนและผู้มีจิตศรัทธาได้เข้าสักการะฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ภายในประดิษฐานองค์เจ้าปู่ศรีสุทโธเรืองแสง หนึ่งเดียวในไทย เจ้าย่าศรีประทุมมา และองค์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน พร้อมชมถ้ำนาคาจักรพรรดิ ไหว้พระเสริมดวง นมัสการพระบรมสารีริกธาตุ 9 ประเทศ พร้อมดูอาณาจักรขอมโบราณ
ประทับใจตั้งแต่สถานที่นะครับ ในเรื่องสถานที่ที่ทางอาจารย์เต้นเนี่ยได้ สร้างสรรค์นะครับ ได้ ใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัว มาเริ่มริเริ่มนะครับ โดยใช้ชาวบ้านนะครับ มาเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ ใช้ความร่วมมือร่วมไม้นะครับ มาเป็นส่วนในการจัดกิจกรรม อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ วัฒนธรรมในการแต่งกายนะครับสำหรับชาวหนองบ่อก็มีวัฒนธรรมในการแต่งกายในเรื่องเสื้อ สีพื้นดำซึ่งทำด้วย อบด้วยมะเขือนะครับ หมายว่าไปแช่มะเขือให้เกิดสีมีการเต้น รำก็เรียกว่า กองตุ้มฟ้อนกองตุ้มซึ่งเป็น สิ่งเดียวหมายว่าการแสดงเดียวซึ่งเดินถอยหลังนะ ในการ ดำเนินการทางด้านพิธีการมีการร่วมไม้ร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆน้องๆนักเรียนมาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ตั้งใจที่จะให้ประเพณีลอยกระทงของเราเนี่ย ในบ้านนี้ในอำเภอนี้เนี่ยได้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่จะเป็น ประกาศให้ โลกได้รู้ว่า เราได้ทำตามนโยบายรัฐบาลด้วยนะในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะใช้ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นใช้ การแต่งกายของท้องถิ่นเนี่ยมาส่งเสริมสนับสนุนและชักนำให้มาร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีความ ชื่นชมนะครับในพื้นที่นี้นะครับเราก็ เชื่อแน่ว่า พี่ๆน้องๆนะครับชาวอุบลราชธานีก็จะต้องต้อนรับนะครับพี่ๆน้องๆชาวไทยพี่ๆน้องๆชาวโลกของเรา